กรมชลประทาน คิดงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจแหล่งน้ำ เพิ่มคุณภาพความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรม พร้อมดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ สายด่วนกรมชลประทาน โทร 1460 กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย
การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่าสปก 4-01 MOU ฉบับใหม่ 2567 ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึง80%ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่สปก 4-01 ให้ได้เพียง60%โฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ MOU ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิตโฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 เบรกที่ 2 นะฮะ กับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระนะครับ ในช่วงนี้กับช่วงประตูสู่อาชีพ อาชีพการเกษตรที่ประสบความสำเร็จจะเป็นอะไรยังไงนั้นไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
ในท้องทุ่งนาที่กว้างใหญ่ไร้สิ้นสุดนี้ ข้าวไทยเป็นมากกว่าอาหารหลักของคนไทย แต่ยังเป็นรากฐานแห่งวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน พี่น้องชาวนานับถือและปลูกข้าวด้วยความตั้งใจ ตั้งแต่การเพาะปลูกดูแล ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวในแต่ละฤดูกาล ข้าวเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราทุกคน ในยุคปัจจุบัน ความท้าทายทางการเกษตรสูงขึ้น ไม่เพียงแต่ต้องปลูกข้าวให้พอเพียง แต่ต้องคำนึงถึงคุณภาพ ความยั่งยืน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราจะพาไปดูว่าข้าวไทยกำลังเปลี่ยนแปลง และพัฒนาอย่างไรในยุคสมัยใหม่ โดยใช้ทั้งเทคโนโลยีและความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเสริม ให้การผลิตข้าวมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยแรกที่ใช้ในการปลูกข้าวเนาะฉะนั้นความสำคัญของการใช้เมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยยิ่งปัจจัยแรกทำให้เกิดคุณภาพปัจจัยต่อมาไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ข้าวที่มีคุณภาพ ดังนั้นข้าวที่เริ่มต้นตั้งต้นที่เป็นคุณภาพดีเมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ ทำให้เราปลูกข้าวและผลิตข้าวที่มีคุณภาพ และก็ส่งเสริมให้กับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือชุมชนเราได้ใช้เม็ดพันธุ์ดีในการที่จะปลูกข้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตข้าวเราได้ นอกจากนั้นแล้วพันธุ์ข้าวพื้นถิ่นหรือพันธุ์ข้าวเฉพาะของเราเองเนี่ยก็ยังเป็นพันธุ์ข้าวที่จำเป็นที่จะต้องปลูกและต้องผลิต ฉะนั้นการอนุรักษ์หรือการคงไว้ซึ่งพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ แล้วก็ข้าวพื้นถิ่นข้าวเฉพาะถิ่นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ข้าวไทยของเรานะคะ มีการอนุรักษ์ไว้แล้วให้กับชนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานชาวนา หรือแม้แต่พันธุ์ข้าวที่เป็นตัวตั้งต้นในการปรับปรุงพันธุ์ให้เกิดการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาทำให้ได้พันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่สามารถที่จะไปแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านเราได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปัจจัยสำคัญอย่างที่บอกก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นตัวตั้งต้น ยังไงถ้าเรามีตัวตั้งต้นที่ดีอะค่ะ ก็จะทำให้คุณภาพข้าวเราดีไปด้วยค่ะ
ข้าวไทยไม่ได้มีเพียงชนิดเดียว แต่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางพันธุกรรม ที่เกิดจากภูมิปัญญาของเกษตรกรในแต่ละภูมิภาค การพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ไม่เพียงช่วยให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง แต่ยังสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้น และลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น นี่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จจากการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ร่วมกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวนา เพื่อเพิ่มผลผลิตและรักษาพันธุ์ข้าวไทย ให้อยู่คู่กับแผ่นดินต่อไปอย่างยั่งยืน
จากที่เป็นลูกชาวนามาโดยกำเนิด เมื่อก่อนเป็นทำนาดำตลอดตกกล้าจากไถวัวไถควายนะครับ ก็มาถึงในช่วงหนึ่งที่มาใช้ควายเหล็ก เริ่มปรับเปลี่ยนจากนาดำเป็นนาหวาน เรื่องฝนฟ้าอากาศก็ไม่ความหน่วย ก็ได้ไปทำฝนเทียมอะไรเงี้ยชลประทานเข้ามาก็ผลผลิตก็เริ่มดีขึ้น ก็ปรับเปลี่ยนมาเริ่มทำนาดำได้นาหวานได้ เพื่อลด ต้นทุนการผลิตลง
โครงการนี้ริเริ่มขึ้นมาด้วยการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ครบรอบ 72 พรรษา และด้วย พระราชดำรัสของท่านที่จะส่งเสริมต่อยอดและขยายต่อไปให้กับเกษตรกรนะคะ เราก็เลยอยากจะสืบสานโครงการนี้เพื่อที่จะทำให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี และเป็นคุณภาพข้าวที่เกษตรกรต้องการในเฉพาะถิ่น ซึ่งบางทีเนี่ยเราเห็นว่าคุณภาพข้าวเราบางทีเราเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในทางเดียวกันเราก็ต้องการข้าวที่จะอนุรักษ์ไว้สำหรับข้าวพื้นถิ่นของเราที่จะไว้รับประทานเองหรือเพื่อความมั่นคงของเกษตรกรเราในพื้นถิ่นด้วยค่ะ
การพัฒนาข้าวไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเพิ่มผลผลิต แต่เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศ และจะทำให้ชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เทคโนโลยีและนวัตกรรม ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในกระบวนการผลิตข้าว ตั้งแต่การเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสม ไปจนถึงการจัดการน้ำและดินอย่างมีประสิทธิภาพ นาข้าวที่เราเห็นในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทุ่งนาธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ยั่งยืน ข้าวไทยยังคงเป็นตัวแทนของความมั่นคงทางอาหาร และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแผ่นดินอย่างลึกซึ้ง ข้าวไม่เพียงแต่เป็นอาหาร แต่ยังเป็นสายใยที่เชื่อมโยงคนไทยกับแผ่นดิน และวิถีชีวิตที่เราเคารพสืบต่อกันมา
โอ้โห สุดยอดมากๆ ต้องปรบมือดัง ๆ เลยนะฮะ ผมบอกแล้วว่าพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรของเราเนี่ย เยี่ยมจริงๆ <laughs> ความยอดเยี่ยมความสุดยอดยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ ในช่วงหน้าเรายังมีอะไรน่าสนใจให้พวกเราได้ติดตามกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ